สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูชุดเจาะบาดาล นี่เล่นเข้าไปห้าสิบเออ ห้าสิบสามนิ้วครับนะห้าสิบสามเมตรพี่น้องหกนิ้ว น้ำดีมากครับต้องเอากระสอบมากันก่อน เดี๋ยวจะพุ่งสูงครับ สามนิ้วสบายครับเนี่ย ตอนนี้ห้าสิบ ห้าสิบสามนะครับตอนนี้ หมื่นแปดน้องหมื่นแปดโซนอำเภอบ้านกรวดประโคนชัย ปั๊มลมแอตลาสโคสโพครับนะ ยี่สิบบาร์ครับ ร้อยห้าสิบพลังม้า หกสูบครับเครื่องแคท โอ้ชุดเจาะประมาณสี่ล้านนั่นนี่แพ็คคู่เนี่ยครับ เดี๋ยวดูกันหลายๆมุม นี่ครับ เจาะอย่างมืออาชีพนะครับ ถือว่าออกดีครับ ห้าสิบตอนนี้ห้าสิบสี่ครับ หมื่นแปดหกนิ้ว ศูนย์เก้าแปดสองเจ็ดสองสามเจ็ดห้าสอง นี่เจาะบุรีรัมย์ครับบ้านกรวด ประโคนชัย รับราชัย ปั๊มลมดงรัก อำเภอเมือง ห้านิ้วหมื่นห้าครับ แถมท่อกันพังสามท่อน หกนิ้วก็หมื่นแปด หกสิบเมตรนะครับลึก ถ้าเจ็ดสิบแปดสิบก็อาจจะเพิ่ม ตังค์หน่อยครับ ศูนย์เก้าแปดสองเจ็ดสองสามเจ็ดห้าสอง ออกดีครับนี่ไหล โอ้ เดี๋ยวต้องใส่กันพังหน่อย หัวใจอยู่ที่ปั๊มลมนะพี่น้อง ปั๊มลมชุดนี้ โอ้เบียดเบียดสองล้านนะครับ โอ้เร็ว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  อ้าว เกิดอะไรขึ้น ทีมงานสี่หนุ่มสี่มุมครับ สามเมตรใช้เวลาห้านาทีครับช่วงนี้ เอาไปถึงครับน้องมา สี่นาทีได้ ห้าสิบห้าสิบสี่แล้ว ถอยหน่อยน้ำจะพุ่งใส่ นี่ใส่กันทางหกนิ้วสี่ท่อนครับเจ้าของซื้อมาท่อนหนึ่ง ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง ใช้ปั๊มสามนิ้วสบายๆครับบ่อนี้ ตรงนี้ก็แรงครับเจาะไว้ใช้การเกษตร อ่ะถอยหน่อย โอ้เขาทำเหล็กกั้นดีนะ ครับดึงมา ทุกเครื่องครับนะ แอดปั๊บโพสโคมน้องใหญ่มาก โอ้ ยังรอครับ เหลืออีกหกเมตรแค่จบหกสิบ ตามที่สัญญากันไว้หกสิบเมตรครับ จะเปลี่ยนครับนะ ดูวิธีการเปลี่ยนเปลี่ยนท่อนเหล็ก เสริมเข้าไปครับนะ เขาบอกว่าท่อแป๊บนี่ ท่อแป๊บนี่ประมาณท่อละสองพันมั้ง นี่ครับ ดูวิธีการสวมครับนะ นี่ท่อนละสามเมตร จะเป็นเกลียวครับเกลียว แล้วก็หัวเกลียวท้ายบน ใส่เข้าไปครับ โอ้อาจจะมืดหน่อย นี่เริ่มจะมืดแล้วครับนะ เนี่ย อ๋อ กันแน่นแล้วก็ <laughs> เอากระสอบ เพราะว่าน้ำพุ่งครับ นาทีเดียวพี่น้องพุ่งเลยครับน้ำใต้ดินเยอะมากโซนนี้ เจาะไปเจาะมาเจอน้ำมันไหมเนี่ย ยอดครับนาทีเดียวนะ รู้เรื่องเลย น้ำดีมากครับ อ่าเหลืออีกประมาณห้าเมตรครับจะจบหกสิบเมตร โอ้ ปั๊มปั๊มลมนะหกสูบนะ ยี่สิบบาร์เนี่ย ตัวเพลิงก็เอาทรายเหมือนกันนะ ชั่วโมงเป็นพันนะพี่น้อง วินาทีต่อวินาทีนะครับน้ำ สามนาทีครึ่งรู้เรื่องครับสามเมตรเนี่ย ได้เม็ดครึ่งครับนะ สุดไปเลย สนใจเจาะก็ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สองครับ โดยเฉพาะบ้านกรวดประโคนชัย รับพลายชัย ของนมนงรัก อำเภอเมืองครับ จัดไป ตอนนี้หกนิ้วหมื่นแปดไปเนาะ โอ้แป๊บเดียว แป๊บเดียวจะหมดแม็กแล้ว สนใจก็สอบถามได้ครับเจาะได้ ต่างจังหวัดก็ ถ้าโซนสระแก้วครับสระแก้วจันทบุรีไปอยู่ครับนะ แต่ราคาก็คนละอย่างนะ คนโคราชก็คนละอย่างครับนะ อันนี้เน้นว่าเน้นแค่สี่ห้าอำเภอครับพี่น้อง อำเภอเมืองบุรีรัมย์ กระสัง อำเภอเมืองสุรินทร์ อำเภอปราสาทพนมดงรักบ้านกรวด ละหานทราย แล้วก็พลชัยเฉลิมพระเกียรตินะครับ แล้วพนมอ่าไอ้ พระพระชัย โอ้ เหมือนจะเจอดินดินตับมาครับ เจอหินแล้วเจอหินแล้ว เออ เออ ฉีดลมเข้าไปครับ แอดวานซ์โคสโค โคสโค อ่านยากเหมือนกันครับ เจาะในเบียดเบียดสี่ล้านนะพี่น้องโอ้ ต้มครับกี่ต้ม เหลืออีกตอนนี้ ห้าสิบ ห้าสิบเจ็ดครับเหลืออีกท่อนหนึ่งเป็นหกสิบครับ อ่า สนใจศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ